ตั้งแต่เราขึ้นครองราชย์
自朕上位以来，
ต้าชินประสบภัยธรรมชาติมากมาย
大乾多灾，
เจ้าเมืองเมืองชิงสุยและเมืองหลินเจียง
清水城和临江城两县令上奏，粮价
สองที่นี้รายงานขึ้นมา ราคาธัญพืชได้เพิ่มขึ้นถึง
竟然都涨到了
เกือบร้อยหวนต่อโต
一等，
ประชาชนไม่พอใจ
民意沸腾。
ภัยธรรมชาติไม่รอคน
先秦族等人传令下去，
ส่งคำสั่งลงไปเรียกตัวเกาหยางและชุยจิงเหอเข้าวังทันที
立刻宣高阳和崔星河入殿。
ครับค่ะ
是。
พ่อหลวง ลูกจะพิสูจน์ให้ใต้ล่าเห็น
我会向天下人证
ผู้หญิงก็สามารถเป็นฮ่องเต้ได้
明，女子也女子也可
นำพาต้าชินไปสู่ความยิ่งใหญ่
带领大乾走向强大。我不光会让大乾变得强大，更要征服六国，
ยังต้องการพิชิตหกแคว้น จบยุคแห่งความวุ่นวายที่ยาวนานหกร้อยปีนี้
结束这持续六百年的乱世。
หยางลูกพูดดึกขนาดนี้แล้วฝ่าบาทเรียกเราเข้าวังด่วน มีธุระอะไร หรือว่าฝ่าบาทยังไม่พอใจกับคำตอบของลูกตอนกลางวันใช่หรือไม่ พ่อใจเย็น ฮ่าฮ่าเป็นโชคไม่ใช่เคราะห์
是祸躲不过。
ไปกันเถอะ ดูจากสถานการณ์นี้ ดูเหมือนฝ่าบาทมีเรื่องด่วน ต้องการปรึกษากับเรา นี่คือโอกาส ที่ลูกจะแสดงความสามารถ พูดถึงเล่ห์เหลี่ยมกลอุบาย ลูกอาจจะสู้เกาหยางคนนั้นไม่ได้แต่พูดถึงการปกครองประเทศลูกเก่งกว่าเขาไม่ใช่แค่ร้อยเท่า ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นฝ่าบาทก็คงไม่ดึกขนาดนี้เรียกพ่อลูกเราสองคนเข้าเฝ้าโดยลำพัง
陛下，
ฝ่าบาทพวกเขาถูกนำตัวมาแล้ว
人已带到。
ขอถวายบังคมฝ่าบาท ขุนนางทั้งหลายลุกขึ้นเถิด
众爱卿平身。
ขอพระทัยฝ่าบาท ไม่ทราบว่าฝ่าบาทเรียกพวกเราเข้าวังเพราะเรื่องอะไร ปีนี้ต้าชินของเรา
今年我大乾
หลายที่ประสบภัยพิบัติใหญ่ประชาชนไม่พอใจเจ้าเมืองเมืองหลินเจียงโต้เจียงรายงานขึ้นมา
多地大灾，民意沸腾。临江城县令杜江上奏，临江城内粮商囤粮，
ราคาธัญพืชพุ่งสูงขึ้นยากที่จะควบคุม
粮价暴难以遏制。无独有偶，
ไม่เพียงแต่เท่านั้น
不远处清水城
ไม่ไกลจากที่นั่นเมืองชิงสุย
也遭遇了大灾，
ก็ประสบภัยพิบัติใหญ่ ราคาธัญพืชพุ่งสูงขึ้น
粮价暴，百姓难以负担。
ประชาชนแบกรับภาระหนัก
特此
ดังนั้น
派你二人前去平息粮价。
ส่งพวกเจ้าสองคนไปควบคุมราคาธัญพืช เมืองหลินเจียง
临江城、
เมืองชิงสุย
清水城，你们二人做什么选择？
พวกเจ้าสองคนเลือกอย่างไร เมืองชิงสุยเพียงแค่ราคาธัญพืชพุ่งสูงขึ้นด้วยวิธีการของเจ้าสามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แต่เมืองหลินเจียงประชาชนไม่พอใจพ่อค้าธัญพืชสมคบคิดกันมีเครือข่ายซับซ้อนการปกครองจะค่อนข้างยากลำบาก พ่อ ความหมายของท่านคือ ก่อนอื่นไปเมืองชิงสุย ควบคุมราคาธัญพืชให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนเมืองหลินเจียงเป็นกระดูกชิ้นแข็ง เกาหยางแน่นอนว่าไม่สามารถควบคุมได้ตอนนั้นลูกค่อยไปเมืองหลินเจียงคนเดียวจัดการสองเมือง อย่างนี้จักรพรรดินี้จะต้องให้รางวัลใหญ่แน่นอนส่วนเกาหยาง <laughs>
高阳，
หยาง เมืองหลินเจียงไม่ง่ายอย่างที่ลูกคิด พ่อค้าธัญพืชสมคบคิดกัน ซับซ้อนและยุ่งเหยิง ฝ่าบาท ข้าน้อยขอไปเมืองชิงสุย รับตำแหน่งผู้ตรวจการชั่วคราว จะต้องทุ่มเทสุดความสามารถ งั้นข้าจะไปเมืองหลินเจียง หยาง
好，
ได้ มอบให้เกาหยางจวนกัวกง
赐定国公府高阳监察御史之权，接管临江城大小一切事宜。赐崔家崔星河
อำนาจผู้ตรวจการ ดูแลทุกเรื่องใหญ่น้อยในเมืองหลินเจียง มอบให้ช่วยจิงเหอของตระกูลช่วย ตำแหน่งผู้ตรวจการเมืองชิงสุย
清水城监察御史一职，接管清水城大小一切事宜。朕要你们以最快的速度平粮价，
เราต้องการให้พวกเจ้าควบคุมราคาธัญพืชให้เร็วที่สุด คืนความสงบสุขให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น
还当地百姓一个安宁。
ขอพระทัยในพระมหากรุณาธิคุณของฝ่าบาท